สวัสดีครับฮาร์ดบัสนะครับผมกำลังศึกษาอยู่ที่คณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับผม
พี่ฮาร์ดได้เรียนรู้อะไรบ้างในช่วงที่เข้าร่วมรายการ เจ็ดแปดเก้า Survival คะ
การอยู่กับแรงกดดันครับเราได้เรียนรู้วิธีการรับมือกับแรงกดดันในสถานการณ์ต่างๆได้แบบดีมากขึ้นเยอะมากๆเลยครับฮาร์ดเปลี่ยนจากแรงกดดันเป็นแรงผลักดันหรือว่าการเปลี่ยนทัศนคติให้อยู่ร่วมกับมันได้มากขึ้นเนี่ยมันทำให้ฮาร์ดรู้สึกว่าฮาร์ดอยู่กับมันแล้วก็ทำงานกับมันได้ดีขึ้นครับ
เป้าหมายที่พี่ฮาร์ดวางไว้ในอนาคตเป็นอย่างไรคะ
ในของการเป็นนิสิตแล้วกันนะครับก็คือการเรียนก็คือฮาร์ดตั้งใจว่าฮาร์ดจะเรียนให้จบ <laughs> ก็คือใน part ของการเป็นศิลปินฮาร์ดก็ไปให้ได้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับแล้วก็เต็มที่กับมันมากๆอยากเป็นศิลปินที่เป็นแบบอย่างให้แบบทุกๆคนได้ไม่ว่าจะด้านอะไรก็ตามด้านการเรียนด้าน การเป็นศิลปินหรือว่าแบบด้านการใช้ชีวิตทัศนคติต่างๆครับผม
พี่ฮาร์ดคิดว่าอะไรคือสิ่งสำคัญในการทำงานเป็นทีมคะ
การการเป็นศิลปินกลุ่มแน่นอนว่ามันพอมันมีหลายคนใช่ไหมครับรู้สึกว่าการทำงานเป็นทีมแล้วก็ความสามัคคีในในกลุ่มของเราเองเนี่ยสำคัญมากเพราะว่า ในในแต่ละ part ของการทำงานมันก็จะต้องมีมีแบบมีคนนำมีคนตามแล้วก็มีทั้งการออกความคิดเห็นการฟังคนอื่นหรือว่าแบบการที่จะสามารถมาเป็นผู้นำได้อะไรเงี้ยมันมันต้องมีหลายๆอย่างรวมกันถึงจะสามารถแบบ การทำงานเป็นทีมถึงจะออกมาดีได้
การทำงานให้สำเร็จในแบบของพี่ฮาร์ดเป็นอย่างไรคะ
ถ้าว่าสำคัญมากเลยคือแบบมันหาแรงบันดาลใจในการจะทำสิ่งสิ่งนั้นก่อนครับเพราะว่าถ้าสมมติว่าเรามีแรงบันดาลใจหรือเรามีเป้าหมายหรือว่าแบบสิ่งที่เราต้องการชัดเจนเนี่ยเราจะทำทุกวิถีทางหาทุกวิถีทางที่ทำให้มันออกมาได้ดีออกมาได้เป็นแบบอย่างที่เราต้องการครับแล้วก็ รู้สึกว่าเราต้องมีเรื่องของพวกวินัยแล้วก็ความรับผิดชอบด้วยครับ
ช่วยฝากอะไรถึงน้องๆที่อยากเป็นศิลปินแบบพี่ฮาร์ดหน่อยค่ะ
ถ้าเราตั้งใจหรือว่ามีเป้าหมายว่าเราอยากเป็นศิลปินอยากทำงานในวงการอะไรอย่างนี้ก็ลุยเลยครับลองดูไม่ว่าจะเป็นโอกาสเล็กๆน้อยๆหรือว่าจะมีโอกาสอะไรเข้ามาก็ลองทำมันก่อนครับก็ถ้าเกิดมันดีหรือไม่ดียังไงก็อย่างน้อยเราก็ได้ลองอย่างน้อยเราก็ได้รู้ว่าสิ่งที่เราทำมันดีหรือไม่ดีก็ลองไปก่อนเลยครับสู้ๆใครที่สนใจการเรียนรู้หรือการพัฒนาตัวเองนะครับผมสามารถติดตามเพจ CUVIP Project ได้นะครับแล้วมาเริ่มต้นเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ